แขนจะขาด
ไปเนาะทำนี่เนาะ
เราต้องทำอย่างนี้นะครับเราต้องทำอย่างนี้
บ่ทันปล่อยอย่าฝากปล่อยมันเอาไว้ก่อน
ปั๊บ
ถ้ามันบ่ได้เอาจับก้อยใส่กันแหม
ปั๊บ อันนี้เขาเรียกว่าแหห้าวครับ เพราะว่าถ้ากินเหล้าไปแล้วยิ่งห้าวไปใหญ่ อย่าไปห้าวที่อื่นเพราะว่าโดนตีนเขา อย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ใส่แขนศอก ปั๊บ
จับกันเลย
ไอ้เหี้ยมึงเดินมาเหี้ยเลย อย่างนี้ครับอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ปั๊บ
เออมันบ่เสียหายดีนะ
ลักษณะนี้ครับลักษณะนี้ ไม่ได้ง่าย หว่านแหนี่
บ่ได้ว่าหรอกเมื่อนี่
ท่านี้ ท่านี้เรียกว่าหว่านแห
ลมพัดจืน
แต่จะทำอย่างนี้แถวลงเราเดี๋ยวเขาจะตีนถีบเอา
พัด เออเอาลองมึงลองดู ลองดูครับลองดูสัก
ถ้าถ้าเป็นเลขแปดนี่เราซื้อเลขเลยครับ
สัก มึงเคยเห็นที่เจยวะ มึงเคยเห็นที่เจยวะ
อีกคนหนึ่งเขาจะตีนถีบผมแล้วเพราะผมพูดมาก
เอาเอาทอเอาทอ
เราต้องเจาะบ้อนก่อนนะครับ
นี่
เนี่ย
โอ้โหสวยงามครับสวยงาม
ไอ้สิลงบัดเนี่ย
สวยงามมาก
ตอนนี้ยังไม่สวยงามเพราะว่าตอนนี้เป็นเลข
เอา
พวกลงไปดู
ก็เอาเอาเสื้อผูก
เมื่อกี้ผมลืมเอาเสียกวัก
เกือบ